โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกก้าวขาขวาไปด้านขวานะครับแขนขวาตึงมือซ้ายหมุนที่หนึ่ง สองและดีดซ้ายสามดีดขวาสี่จากนั้นกระโดดชิดครับผมแตะห้าและสะบัดขวาสะโพกขวาหกและสลับซ้ายเจ็ด แปดจากนั้นปั่นจักรยานก้าวขวาครับหนึ่งและสองและก้าวซ้ายครับผมเปิดเข่ามือเปิดออกสาม สี่จากนั้นครับผมกระโดดมือลงห้า ยกสะโพกเขย่งขวาครับที่และ หก และเจ็ดลงและ แปดและนะครับจากนั้นเอามือรวบนะครับถอยขวาที่หนึ่งสะบัดสองและถอยขวามือวาดสาม ถอยซ้ายนะครับผมกอดอกสี่และย่ำสองครั้งนะครับจากนั้นขวาเหมือนกันห้าและซ้ายอีกครั้งที่หกและขยิงขาขวานะครับจากนั้นย่ำขวาที่เจ็ด และชิดมือเปิดขึ้นแปด จากนั้นมือวาดนะครับผมที่หนึ่ง สองและปัดสองครั้งที่สาม สี่และก้าวขวานะครับพร้อมกับเช็คห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นกันบ้างเตรียมพร้อมครับนับห้า หก เจ็ด เก้าขวาไปหนึ่ง สองซ้ายสามขวาสี่กระโดดแตะห้าสะบัดหกซ้ายเจ็ดสะบัดแปดปั่นหนึ่ง สองปัดสาม สี่กระโดดลงห้ายกหกยกเจ็ดลงแปดรวบหนึ่งสะบัดสองวาดสามกอดอกสี่ขวาห้าซ้ายหกขย่งย่ำเจ็ดขึ้นแปดวาดหนึ่ง สองปัดสาม สี่เช็คห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับขวาเลยหนึ่ง สองซ้ายสามขวาสี่กระโดดห้าสะบัดหกซ้ายเจ็ดสะบัดแปดปั่นหนึ่ง สองเปิดสาม สี่ย่อห้ายกหกยกเจ็ดลงแปดลงรวบหนึ่งสะบัดสองวาดสามกอดสี่ขวาห้าซ้ายหกขย่งย่ำเจ็ดขึ้นแปดวาดหนึ่ง ส องไปสาม สี่เช็คห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Hype Boy นะครับของ NewJeans นะครับแต่ว่าจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูแล้วอยากเต้นนะครับก็สามารถฝึกเต้นได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายเฮ้ เฮ้